สวัสดีครับทวี ศรีมูล คลิปนี้ก็จะนำสาระดีๆมาฝากเรื่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับ พืชผล ผักสวนครัวของเราที่ปลูกอยู่บ้าน สำหรับไปกินครับ อย่างเช่นต้นมะอึกต้นนี้ครับ มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเพลี้ยลง มากินนะครับ ปกติตอนแรกก็เป็นมดครับ หลังจากนั้นก็จะมีเพลี้ยมาอาศัยนะครับ มาเกิดนะครับ จะเห็นว่าเขาขาวเห็นไหมนะครับ เพื่อนบ้านก็บอกว่าให้ใช้พวกสารไล่แมลง อย่างเช่นพวกสารสะเดาเอ่ย ยาสูบเอ่ยอะไรนะฉีดพ่น ผมก็ลองใช้แล้วครับ ไม่หายครับนะ ก็เลยตัดสินใจ เอ๊ะทำยังไงให้มัน ดีขึ้นหรือว่าให้มันแบบ ยังไงอะไม่ให้มาอาศัยอยู่แบบนี้ครับ สาเหตุเกิดจากผมดูแล้วเกิดจากมดครับ ทีแรกมดจะมากินน้ำหวานของพวกยอดใบอ่อนดอกนี่ครับ หลังจากนั้น พอกินน้ำหวานเสร็จเขาก็มาอาศัยอยู่ตาม ใบไม้ตามอะไรนี่ครับ แล้วหลังจากนั้น เพี้ยก็มาทันทีครับ สาเหตุหนึ่งที่มาก็เพราะว่ามันมีใบครับ ใบไม้ เนี่ยใบของเขาเนี่ยปกคลุมไปทั่วเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยตัดสินใจมันเป็นปัญหาเพราะใบใช่ไหมผมก็เลยเอาใบออก พอตัดใบออกครับ ผมคิดว่ามันคงไม่ตายหรอก เพราะว่า เนี่ยเห็นไหม ก็แทงยอดออกมาแล้วครับนี่นี่ ครับนะ ก็ดูดีขึ้นกว่าเก่าครับ เมื่อก่อนเต็มขาวโพลนไปหมดครับ เห็นไหมแข็งแรงนะครับ เพื่อนเพื่อนบ้านเห็นผ่านไปผ่านมาก็ทัก โอ้ ไม่เคยเห็นต้นอันนี้ครับ <laughs> มีแต่ลูก <laughs> ไม่มีใบครับนี่ ครับ ก็เลยนำ เคล็ดลับมาฝาก เออ ลองทำแบบนี้ดูครับดีนะครับ เนี่ย พวกเพี้ยพวกอะไร เนี่ยมดก็มีมาบ้างแต่ว่าไม่มากนะครับ ออกไป เมื่อก่อนนั้นเต็มไปหมดเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแดดหรือว่าน้ำฝนอะไรส่องไม่ถึงครับ ใบของเขาจะเยอะมากนะครับ ปกคลุมเต็มไปหมด แล้วใบนั้นก็เป็นแหล่งอาศัยของพวกมด พวกแมลง พวกเพลี้ยต่างๆครับ แต่ถ้าเราเอาใบออกแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แสงสว่างหรือว่าแสงแดดต่างๆ ส่องลงมาถึง เนี่ย พวกอาศัยของมดอะไรเนี่ยที่ทำรังอยู่แถว ก้านใบแถวอะไรเนี่ย ก็ทำให้ ไม่อาศัยอยู่ได้ เพราะว่ามันร้อนนะครับ เวลาแดดออก แล้วตามลำต้นต่างๆ เนี่ยครับ นี่นะ ก็จะมีมดเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีที่อาศัยแล้วครับก็มีแต่ลูก นะครับมีแต่ผล นะครับ ผมก็เลยเออวิธีนี้ก็ดีครับนะ ลองทำดูครับ วิธีนี้ก็ทำกับ พวก ต้นมะเขือก็ได้นะครับลองนะครับมะเขือเราที่ว่าเราปลูกนะครับลองทำสักต้นสองต้นดูมันก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ว่างๆอาศัยเวลาว่างเวลาเรา นั่นลองคิดทำเล่นๆดูครับเด็ดใบออกเลยครับนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายครับเนี่ยผมทีแรกผมก็เอ๊ะคิดไปคิดมาว่ากลัวว่าจะมีปัญหาเรื่อง เขาเจริญเติบโตไม่เลยครับ หลังจากที่ผมเนี่ยเอาใบออกหมดเห็นไหมเขาแทงยอดออกมานะครับยอดใหม่ก็เกิดขึ้น แล้วลูกของเขาก็เจริญเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะ ครับ เห็นไหม เมื่อก่อนเห็นไหมต้นใบกล้วยปกคลุม นะครับ ใบของเขาเนี่ยปกคลุมใบกล้วยก็จะเกิดเชื้อราเห็นไหม เนี่ย จะดูออกเลยว่าเป็นเชื้อราแล้วก็ เนี่ย ต่อไปนี้ก็ถ้าไม่มี ใบปกคลุมมากอย่างเงี้ย เชื้อราก็ไม่มีแล้วครับแดดส่องถึงครับ ก็เลยนำเคล็ดลับมาฝากครับ วิธีการก็ไม่ยากครับใช้ มีดหรือว่ากรรไกรครับตัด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 ใบออก ตอนทำมันผมก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้ถ่ายทำให้ชม วันนี้ก็เลยถือโอกาสเออเป็นวิธีเคล็ดลับ ที่แปลกนะครับ แต่ก็ได้ผลครับ อันนี้ทำได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับ เนี่ยเห็นไหม แมลงผู้เมื่อกี้นี้จะบินมา เมื่อก่อน เขาจะมีดอกใช่ไหมครับ มีดอก แล้วแมลงก็จะมากินน้ำหวานเต็มไปหมดเลยครับตรงนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ หยุดก่อนไม่มีดอก ครับ เห็นไหม เป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็อันเก่าครับ เนี่ยเขาเขาจะมาอาศัยอยู่แบบนี้เต็มไปหมดเลยหมดครับเห็นไหม เนี่ย ใบ งองอแบบนี้นะครับเนี่ย เอาออกให้หมดเลยครับ นี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำวิธีการไล่เพลี้ยไล่แมลงไล่มดที่มารบกวนพืชผลหรือว่าผักสวนครัวของเรา ก็ลองทำดูเป็นวิธีแปลกแล้วก็ ทำง่ายๆครับทำเล่นอยู่กับบ้านก็ยังมีมดอยู่ครับ แต่ก็ดีกว่าเก่ามากเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจที่จะนำคลิปมาฝากทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ